ยอดยาวน่ะ เก็บได้นะป่าใหม่อ่ะ ทำบอกแล้ว เก็บไว้จะไว้ดองเพชร
อะไร
ป่าใหม่อ่ะ
เยอะเหรอ
ไม่เยอะหรอก
ฮะ
ไม่เยอะหรอก
ได้เยอะสักสิบโล
นี่แหละ แต่ถ้าไม่เก็บอาจจะออกปีใหม่พอดีเลย เริ่มเริ่ม ล่องแรกที่คู่แรกตั้งแต่วันที่เก้า
เป็นยังไงบ้างเนาะยายน้อย ดีขึ้นหรือยังคะ เต้นเสร็จครูให้ไปนั่งในในแถว แถวดูดูได้ดู คนอื่น
ปวดท้องเป็น ลูกๆ ยอดยอดยาวเชียว บอยเขาเล่นตลกให้ดูเขากราบรองเท้า เขากราบรองเท้าวันนี้ชนะนะวันนี้ชนะ
โอ้ยขอให้เขาชนะแล้วย่าอวยพรให้เปล่า
บอกสิถ้าซีไข่แตกนะ
อย่างอันนี้ให้เราให้นะ
อ่ะแล้วย่าอวยพรให้ป่ะ
โอ้ยพี่เขาว่าอะไรนะ
คิดว่า
ไอ้นั่นน่ะอ่อยให้เฉยๆสองนัดน่ะ
ลูกอ่ะ อยากจะแต่งอะไร
ขี่หมู
จับเขาแต่งเถอะแต่งสวยๆแต่งให้เขาสวยๆแต่ง
เราต้องอวยพรให้เขาด้วยเขาออกบ้านน่ะ
ในแถวในแถวก็นั่งมองมองแต่แม่ อยู่อยู่นั่นแหละไม่สนใจสนใจเต้นเลย ทีนี้เพิ่งมา
แนะนำให้ว่าพี่น้องจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ ที่จะทำให้มีรายได้อย่างไรนะเดี๋ยวป้าหอมถ้าฟังอยู่เดี๋ยวจะแนะนำให้กำลังพูดถึงเลยมาพอดีเลยป้าหอมเดี๋ยวนี้สรุปให้นะเพราะว่าส่งอีบุ๊กให้แล้ว นะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ทีป้าหอม เป้าหมายคือ ออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของการใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะสรุปให้ว่าหนึ่งสองสามสี่เป็นอย่างไรบ้าง นะครับผมถ้าสนใจอย่างไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับที่ไลน์ที่ชื่อว่า แอด นะครับ เคตั้งช่องนะแล้วก็อย่าลืมซาลาเปาแอดเมีย คุณล้วงคุณต้องอยู่ด้วย นะครับ นี่ มาแล้ว จะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็ พี่เบคเอนโซบอกว่านาทีนี้คิดว่าสโมสรเราคิดจะปล่อยคุยวิน ให้ทีมอื่นไหมครับผมอืมผมว่าก็ หมดสัญญาแล้วก็ต้องปล่อยไป
นี่คือวิถี ชาวสวนผักเสี้ยนอย่างยายน้อยนะคะ ที่ได้นำมาแสดงให้เพื่อนๆได้รู้ได้สัมผัสเนาะกับวิถีชาวสวนเก็บผักเสี้ยนเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ จากสุดขอบสุดป่าเนาะตอนนี้ใกล้จะเสร็จเขาก็จะมารวมกันกระจุกที่เดียวกันตรงนี้แล้วค่ะ นี่คือการนำเสนอ อาชีพของยายน้อยนะคะ ทักทายค่ะยายน้อยสวัสดีทักทายนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานของยายน้อยกับการเก็บผักเสี้ยนนะคะยายน้อยเก็บผักเสี้ยนวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก หลังวันคริสต์มาสนะคะ ก็เลยเอา